วันนี้คุณชายข้าวปั้นจะทานบะหมี่นะครับเพื่อนๆครับ อ้าวหมูแดงครับ วันนี้คุณชายข้าวปั้นจะทานบะหมี่นะครับเพื่อนๆค่อยๆทานนะครับเส้นมันยืดนะครับลูก กินบะหมี่กับหมู หมูอะไรเนี่ยยายฮะ กินบะหมี่กับหมูครับค่อยๆกินนะครับวันนี้ บะหมี่ไม่ได้ปรุงรสนะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นบะหมี่ กินนะครับอ้าวโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยหันไปโชว์กล้องสิลูก วันนี้หนูกินบะหมี่ครับยายบอกว่ากินข้าวมันเบื่อขอกินบะหมี่สักวันหนึ่งเพื่อนๆว่ามันจะหมดไหมเนี่ย ดูสิ มันยาวไปไหมลูก ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวยายสาวให้อ่ะ กินบะหมี่ ผมชอบกินบะหมี่ครับ กินบะหมี่เหมือนแม่ แม่หนูชอบกินบะหมี่ หนูก็ชอบกินบะหมี่ วันนี้เบื่อข้าวแล้วครับขอนอกกรอบกินก๋วยเตี๋ยววันหนึ่งนะครับ เพื่อนๆดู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 กินบะหมี่กับหมูปิ้งครับ บะหมี่ไม่ได้ปรุงรสนะครับกินกับหมูปิ้งครับนี่ครับ หนูกินบะหมี่กับหมูปิ้งครับเพื่อนๆเด็กชายข้าวปั้น กินบะหมี่ครับมันอร่อยมากๆเลยนะแล้วดูจานบะหมี่ของหนูสิ นี่จานบะหมี่ประจำตัวหนูนะ ยายเขาทำไว้ให้หนู อร่อยมากเลยดูสิมองไม่เห็นเลยอ้าว อ้าว ตะเกียบของหนูครับ ค่อยๆกินครับลูก โอ้โห เพื่อนๆดูเหลือแค่เนี้ย หมดไม่หมดชอบนะนางชอบ นางชอบกินบะหมี่ไม่ต้องปรุงนะครับเอาบะหมี่ไปลวกนะแล้วก็กินได้เลยแต่ก็ไม่ได้กินบ่อยนะเพราะว่ามันเป็นแป้งแต่ก็กินได้ก็เหมือนหมากินข้าวนั่นแหละ แค่เปลี่ยนจากข้าวเป็นเส้นบะหมี่แค่นั้นเอง แล้วหนูก็ชอบกินมากเลย อร่อยมากๆเลยเหรอลูกเหรอโอ้โห ข้าวปั้นกินเก่งมากๆเลยเนี่ยดูสิเพื่อนๆดู เพื่อนๆดูนางกินในพริบตาเดียวหมดแล้วโอ้โหขอบคุณที่รับชมข้าวปั้นนะเก่งมากเลยหมดแล้วปั้นมองกล้องหน่อยลูกมองกล้อง มองกล้องหน่อยทางนี้ทางนี้หมดแล้วลูกพอแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้โหเพื่อนๆเก็บต่อ พอแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้วโอเคลูกโอ้เก่งมากไปกินน้ำ